ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกันเป็นประจำนะครับกับผมโชค ชัชวาลครับวันนี้วันที่ห้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวันนี้ สำหรับท่านที่ติดตามอียิปต์นะครับ
ผมจะไปดาวอำเภอครับ
วันนี้เราเด่นไว้สอง สาม หนึ่ง สี่นะครับเด่นไว้หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สี่ครับก็ตามที่ท่านเห็นนี้นะครับก็ได้วง ไว้ให้พิจารณาดูนะครับ พิจารณาดูก่อนว่า ตรงกับ ที่ท่าน เลือกไว้หรือเปล่านะครับ ซึ่งบางท่านก็ <coughs> ขออภัยครับซึ่งบางท่านก็ จะมี อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับบางท่านก็อาจจะมีตัวเด็ดๆมาตัดนะครับลองตัดดูครับ อ่ายังไงก็เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทาง ผิด ถูกยังไงก็ ไม่ว่ากันนะครับก็ลองพิจารณาดูก่อนนะครับพิจารณาดูสำหรับอียิปต์วันนี้นะครับผลก็ประมาณสัก หนึ่งทุ่มเนาะเออหนึ่งทุ่มนะครับเอาติดตามกันดูครับสำหรับอียิปต์ประจำวันที่ห้า เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับขอให้ท่านโชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ